กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับ เรายังคงอยู่ที่ชุมชนศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ ก็เห็นน้องๆเยาวชนรวมทั้งคนที่อยู่ในชุมชนนะครับ มาเขาเรียกว่าเอ่อร่วมไม้ร่วมมือกัน
ครับ
นะครับ ในเรื่องเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าลงแขก
ลงแขกครับ
นะครับ ซึ่งสมัยนี้ผมว่าน้อยน้อยมากนะฮะที่จะเห็น
ใช่ ภาพภาพเหล่านี้ไม่เห็นแล้ว
การลงแขกแบบนี้ นะครับผมแล้วก็มีน้องๆเยาวชนตั้งแต่หลายรุ่นเลยฮะ
ครับ ปหก อายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ
เด็กสุดน่าจะเป็นอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
นี่ครับ เจ็ดขวบ เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบนะครับอันนี้เป็นแปดแล้วอ๋อแปดแล้ว
<laughs>
นะครับอันนี้เป็นเป็นลูกสาวเป็นลูกสาวนะครับอืมจนคุณพ่อแซวบอกว่าโอ้โหดำนาจนตัวดำเหมือนนาแล้วอะไรอย่างนั้นไปนะฮะแต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ ครับ ครับสนุกสนาน
นะครับมีมีความสุขกัน
ครับ
นะครับผมถามนิดนึงอย่างการดำนานี่นะครับมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกับหว่านอย่างไรบ้าง
ครับ อ่า การดำนาเนี่ย โดยเฉพาะการลงแขกดำนาเนี่ยสิ่งที่เราได้มาอย่างหนึ่งคือการ
ครับ
อ่า มีโอกาสทำงานร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน
อือฮึ
คือการสร้างความสามัคคี
ครับ
นะฮะ ส่วน อ่า วิธีการดำนาเนี่ย มันแตกต่างกับการหว่านก็คือ การดำนาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีร่องมีแถวนะฮะและข้าวต้นโตเลยนะฮะต้นทุนอาจจะสูงกว่าการหว่านหน่อยแต่การดูแลรักษาต่อไปจะง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม
ง่ายอย่างไร อย่างเช่น พอการแตกกอแล้วเนี่ยการหล่อน้ำเนี่ยทำให้วัชพืชไม่ขึ้น
ครับ อือฮึ ครับอืมอืม
ระยะห่างก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแสงแดดส่อง
ครับ
นะฮะ เพราะข้าวเราเนี่ยไม่ไวแสง
อ่าฮะ
ไม่ไวแสงเขาต้องการแสง
อือฮึ
พอต้องการแสงเสร็จแล้วเนี่ย โรคแมลงต่างๆเนี่ย ถ้าเราใช้วิธีการหว่านเนี่ย ทุกต้นจะติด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 กันหมดเลย
ครับ
นะฮะ จะทำให้แสงแดดส่องไม่ถึง แต่ถ้าเป็นนาดำเนี่ยแดดมันส่องถึงเลย
ครับ
ถึงพื้น
ฮะ ฮะ
นะฮะ เพี้ยด้วยธรรมชาติของเพี้ย
ครับ
เวลาเขาเกิดร้อน
ครับ
เกิดความแห้งนะเขาก็จะไม่อยู่นะฮะเขาก็จะไปนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
เขาไม่ตายแต่เขาจะไป
อืม ครับผมคือเราไม่ได้ฆ่าแต่เราไล่ไล่เข้าไปโดยโดยวิธีธรรมชาติ
ครับไล่ครับ ธรรมชาติ
นะฮะดูแลธรรมชาตินั่นเอง
ครับ ครับ ระบบนิเวศ
นะครับ จริงๆแล้วการให้ผลผลิตเนี่ยมันแตกต่างกันไหมสำหรับการดำกับการหว่าน
อ่า ผลผลิต อ่า ไม่หนีกันเลย แต่เพียงแต่ว่าต้นทุนหว่านเนี่ยต้องใช้พันธุ์ข้าวเยอะ
ครับ
ดำใช้พันธุ์ข้าวน้อย
อือฮึ
อ่า แล้วการแตกกอการอะไรเนี่ย การให้ผลผลิตก็ไม่หนีกันเลย พอๆกันเลยนะฮะ
อืม อืม
แต่อย่างที่ว่าเนี่ย ระ- ระบบเราดำเนี่ย เรามีน้ำหล่อเลยเนี่ย เราจะได้อีกอย่างหนึ่งตามมา ก็คือการปล่อยปลา
ครับ
ปล่อยปลาไปเขาสามารถอยู่อาศัยได้เลย
อืม
นะฮะ อยู่อาศัยปลาไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอ
ครับ
ปลาสะเพียน
ครับ
นะฮะ ปลานิล
อือฮึ
พวกนี้กินแมลง
ครับ
กินพืช
อือฮึ
กินแหน กินอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่เราได้รับกลับมาอีกตัวหนึ่งการกำจัดแมลงส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ผลสุดท้ายเราได้ปลา
ครับ ได้ผลผลิตด้วยนะ
อ่าได้รายได้ครับ
อา นะครับ ในช่วงที่รอที่เขาเจริญเติบโตนี่นะครับ
ใช่ครับ
การใช้เคมีกับการใช้อินทรีย์เนี่ย ผลผลิตสุดท้ายปลายทางเลย
ครับ
มันแตกต่างหรือว่าดีกว่ากันอะไรยังไงบ้าง
อ่าถ้าเทียบกันเนี่ยผลผลิตอ่าตัวเกษตรอินทรีย์เนี่ยได้น้อยกว่า
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย
ครับ
เกษตรเคมีอาจจะได้ไร่หนึ่งหนึ่งร้อยถัง
ครับ
เกษตรอินทรีย์อาจจะได้ห้าสิบถังเห็นไหมความต่างกันคนละครึ่งเลยแต่ถ้าคุณมาบวกลบคูณหารต้นทุนการผลิตแล้วเนี่ย
อือ ๆ ๆ ครับ
เกษตรอินทรีย์เหลือมากกว่าอีก
คือปริมาณรายได้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะ เขาอาจจะได้เยอะกว่า
ใช่ครับ
เอ่อ ได้จำนวนของข้าวที่ได้อาจจะอาจได้เยอะกว่า
ของผลผลิตได้มากกว่าครับ
แต่ว่าหักในส่วนของต้นทุนแล้วเนี่ย
ใช่
อินทรีย์เนี่ยเหลือเยอะกว่า
เหลือมากกว่าและโดยเฉพาะณวันนี้สิ่งที่มันวัดมูลค่าไม่ได้คือเรื่องของสุขภาพ
อืม อื
ผู้บริโภคเนี่ย
ม ๆ ๆ
ทานอยากทานข้าว
ครับ
ณวันนี้ ถึงแม้จะเสียเงินมากแต่เขาต้องการความเป็นเพื่อสุขภาพอินทรีย์นะฮะถึงแม้ข้าว
อืมอือฮึ
ricebery เนี่ยขาย กิโลกรัมละร้อยผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่รักสุขภาพไม่เคยเกี่ยงเรื่องราคานี้เลย
ครับ อือฮึ
นะครับนี่คือประเด็นสำคัญเพราะว่ายกตัวอย่างเราไปหาหมอนะวันนี้
อืม ครับ อือฮึ
สี่ห้าร้อยนะ
จ่ายเกินกว่าราคาที่เราซื้อข้าวอีกนะ
และและ ใช่ต่อไม่ได้ด้วย
เออ
อ่า
ว่าจริง ๆ แล้วการที่เราสะสมเคมีไปเรื่อย ๆเนี่ย
ครับ
จริง ๆ เรา เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
ใช่ใช่ครับ
มันไปถึงไหนแล้วอะนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นครับการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคเท่านั้น
ครับ
ผู้ผลิตนี่แหละ
ครับใช่ครับ
นะฮะคือเริ่มต้นตั้งแต่เราเป็นผู้ผลิตนะฮะ
ครับ
เราจะปลอดสารเคมีไปเรื่อย ๆ จนถึงปลายทางก็คือผู้บริโภคนั่นเองนะครับ
ครับ
ในครั้งต่อไปมีเรื่องราวดีๆ
ครับ
อยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด